ตั้งนะโมไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นพื้นฐานเราเนี่ยประการที่3คือเราเชื่อในเรื่องของบรรพบุรุษ ประการที่4เชื่อในการสร้างความสุขเป็นกลุ่มก้อน อาตมาภาพคิดว่าไม่มีคนชาติไหนที่สร้างความสุขเป็นกลุ่มก้อน ได้เหมือนคนอีสานเพราะเราอยู่เป็นหมู่บ้านเป็นชุมชน เราไม่ได้อยู่กระจัดกระจายกันเราเป็นหมู่บ้าน เวลาจ้างหมอลำนี่ต้องออกกัน เฮียนละ100 200เอ๊ะ กว่าจะได้หมอลำหนึ่งคณะ หมอลำนี่เวลาประชุมบุญนี่ต้องถามก่อนเวลาประชุมบุญอาตมาประชุมมา30 กว่าปี คำแรกที่ชาวบ้านยกมือถามคือ หลวงพ่อจะเอาหยังมางั้น บ่ได้ถามว่าหลวงพ่อจะเอาไปมาเทศเด้ ยกขึ้นนี่หลวงพ่อที่ได้หยังงั้น เนี่ยเห็นไหม อันนั้นคือความ มวลเป็นคนชอบสนุกสนานเป็นกลุ่มเป็นก้อนเอิ้นหมู่ตัวคนอีสานกินคนเดียวไม่ได้ กินคนเดียวนี่โอ้ยบ่มีต้องเรียกว่าเป็นกลุ่มเป็น กันที่ว่าเป็นวงก็สิเจาะจงโพดเนาะ หมอลำเนาะ หมอแคนเนาะก็เถียงคือเรียกกันมานั่งมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นคณะเวลาเป็นบุญก็ไปแห่เป็นหมู่คณะมีว่าประเทศใดที่ไปแห่ประเวทแห่นี่เป็นหมู่คณะไม่มีคนอีสานเรานี่แหละชอบสร้างความสุขมวลรวมเป็นกลุ่มก้อน เพราะนั้นทั้ง4อย่างมันอยู่ในสังคมมันอยู่ในสายเลือดอยู่ใน DNA ของเราอยู่แล้ว ทีนี้ฮีต12มันมีบทบาทยังไง เรามามองดูว่าฮีต12จากความเชื่อเดิมที่เรามีอยู่เนี่ยฮีต12เขา มามีบทบาทยังไงฮีต12ก็บุญ12เดือน เอาง่ายๆใน10 นาทีบุญทั้ง12เดือน อาตมาภาพถามหน่อยว่าท่านที่มีความรู้เนี่ยในโลกมีประเทศไหนที่เอาบุญได้ทั้งเดือนทุกเดือนได้12เดือน บ่มี มันมีประเทศ อีสานเรานี่แหละมีภาคอีสานเรานี่แหละ เอาบุญได้ทุกเดือน12เดือนเนี่ยถามหมอลำก็ได้ตัวนี้เพิ่นไปหลายประเทศเนาะมีไหมสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันมันเอาบุญทุกเดือนไม่มี มีเรานี่แหละ บุญเข้ากรรม บุญคูณล้านบุญเข้าจีเดือน4บุญพระเวทเดือน5สงกรานต์เดือน6บุญบั้งไฟเดือน7ซ้ำหาเดือน8เข้าพรรษา ไล่มาจนกฐิน เรามีบุญอยู่ทุกเดือน เพราะนั้นมันจึงเชื่อมโยงอันแรกว่าพุทธศาสนามันมีอิทธิพลต่อสังคมขนาดไหน ขนาดที่ทำให้คนอีสานเราเนี่ยสามารถกำหนดบุญได้ทุกเดือนทั้ง12เดือน เพราะนั้นนี่12มันจึงมีอิทธิพลดังที่อาตมาพูดว่ามันก็เข้ามาอยู่ใน วิถีชีวิตของคนอีสานเรา ทีนี้ถ้าเราจะบอกว่ามันมีอิทธิพลยังไง เราก็ต้องมาดูโครงสร้างของฮีต12อาตมาอาจจะไปเร็วหน่อย หนึ่งเวลาจำกัดสองมันสิฮอดยามเพลเด้อาจารย์เราก็อยู่นี่เด้ <laughs> หนึ่งในถ้าเราสังเกตในบุญฮีต12เรา มันมีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่3ส่วน คือหนึ่งพิธีกรรม ทางศาสนาบุญยังก็ต้องมีสวดมนต์ ต้องมีไหว้พระสวดมนต์ขาดบ่ได้อันเนี้ย สวดมนต์บุญยังไปดูเลย ต้องมีสวดมนต์มีพิธีกรรมทางศาสนามีเทศน์ มีอะไรต่างๆอันนี้คือขาดไม่ได้เพราะได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนาไง ก็เลยต้องมีพิธีกรรมทางศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง ประเด็นที่สอง ในโครงสร้าง ที่สำคัญของฮีต12คือ มันต้องมีเครื่องประกอบพิธีกรรม คราวนี้เรื่องศิลปะวัฒนธรรมจะเข้ามาดูบุญพระเวทเป็นตัวอย่าง เครื่องห้อยเครื่องพันเนี่ยอุ้ยสมัยก่อนเนี่ย ไปเก็บดอกไม้พันชนิดปะนะไม่ใช่สงว่า ไม่ใช่สงหมอลำเก่าบ้านอาตมา พาไปหาดอกไม้พันชนิดอาตมาบวชไม่ขึ้นโคกขึ้นดงโอ้ยไม่ใหญ่เอ้ยคือที่หายาก มาใส่ไว้ตัวเครื่องประกอบแล้วก็มีอย่างอื่นอีกพวกละห้านดอกไม้ห้านพระเวทห้านอุปคุต เอาแค่บุญพระเวทอย่างเดียวท่านจะได้เห็นศิลปะ วัฒนธรรมอยู่ที่นั่นมากมาย เพราะนั้นโครงประกอบอันที่สองคือมีเรื่องศิลปะเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ธรรมดาเด้ ถ้าคนอีสานนี่แค่เอาดอกไม้ใส่กระทั่งสารขันกระยอมคิดดูสิ คนทุกวันนี้เนี่ยไม่เข้าใจความลึกซึ้งเรื่องศิลปะเอามาไงเอาจานยังก็ได้ดอกแต่ไม่ใช่ มันต้องมีเรื่องศิลปะเพราะศิลปะที่คนโบราณท่านทำมันจะเชิดชูสิ่งนั้นดอกไม้ที่วางอยู่บนจานเฉยๆกับวางอยู่บนขันกระยอมมีความรู้สึกต่างกันเด้ ให้ความรู้สึกให้ความเคารพที่ต่างกันเพราะนั้นเรื่องที่สองในโครงสร้างคือการประกอบพิธีองค์ประกอบพิธีกรรม เราจะเห็นเลยทุกบุญนี่ บุญพระเวทนี่โอ้ยไปเห็นยุ่งหันละ10 กว่ามือกว่าที่เป็นบุญและประการที่สามเขามาถึงแนวหมอลำเลย คือในบุญที่12เกือบทุกบุญจะมีแนวเสกแนวงั้น ดังที่อาตมาพูดแหละว่าเวลาประชุมบุญเนี่ยเขาจะถามถึงเอาอย่างมางั้นนอนหลวงพ่อหลายกว่าหลวงพ่อเอาอย่างมาเทศเอาไฟมาเทศอีก เพราะนั้นประการที่สามคือต้องมีแนวเสกแนวงั้น
ครับอีกนาทีหนึ่งครับหลวงพ่อ ครับ อีก1 นาที
อ๋อ1 นาที นั่นแหละ อันนี้คือมันจึงมีอิทธิพลต่อคนอีสานเพราะนั้นอาตมาภาพอยากสรุป เป็นประเด็นว่า อิทธิพลความเชื่อเรื่องประเพณีฮีต12ต่อสังคมอีสานมันมีอยู่4ด้าน คือ1ด้านศาสนาชัดเจนมีอิทธิพลต่อเรา2มีอิทธิพลด้านการรักษาศิลปะวัฒนธรรมทำให้เกิดการต่อยอดหมอลำก็ได้พัฒนาเด้คันว่ามีบุญฮีต12ว่าได้แสดงก็ไม่พัฒนาก็พัฒนาต่อยอดเกิดความยั่งยืนและประเด็นที่3เหมือนที่ท่านอธิบดีพูดเลยทำให้เกิดเศรษฐกิจหลายๆบุญในฮีต12บุญบั้งไฟยโสธร บุญพระเวส101บุญอย่างต่างๆสร้างเศรษฐกิจให้คนอีสานมากมายให้สังคมอีสานมากมายเพราะนั้นประเด็นที่3คือด้านเศรษฐกิจ และประเด็นที่4คือ มีสังคมที่มีเสน่ห์สงบสุขเพราะบุญฮีต12คือความสามัคคีของคนในชุมชนสร้างสันติสุขสร้างความสามัคคี แต่บางครั้งก็มีอย่างน้อยอยู่ปอแปะธรรมดาแต่องค์รวมคือเกิดความสามัคคีเพราะนั้นในประเด็นที่อาตมาภาพได้นำเสนอในวันนี้คือเป็นประเด็นที่อิทธิพลความเชื่อในเรื่องฮีต12ต่อมีต่อคนในภาคอีสานถึงบางครั้งฮีต12อาจจะเข้มข้นบ้างเบาบางบ้าง ก็เหมือนน้ำมูลน้ำชีแหละบางปีก็ท่วมบ้างบางปีก็แห้งบ้างแต่น้ำมูลน้ำชีก็ยังเป็นแม่น้ำที่ไหลหล่อเลี้ยงผืนแผ่นดินอีสานเราฮีต12ก็เช่นกันก็ขอเจริญพรในช่วงของอาตมา
สาธุครับ ก็อย่างที่พระคุณเจ้าได้บอกในเวลาจำกัดครับว่า คนอีสานนี่มี DNA ของการรักสนุกครับ ไม่มีชาติไหนในโลกที่จะเฉลิมฉลองกันได้ถึง 12 เดือน มันเลยกลายมาเป็น 22 นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดสิ่งที่มาตามความเชื่อมาตามวิถีชีวิต ก็คือศิลปะการแสดงที่มันซ่อนอยู่ในโครงสร้างของสังคมและวัฒนธรรมของพวกเราชาวอีสานนั่นเองนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นเป็นการปูพื้นฐานไปก่อน นี้เนื่องจากเวลาเรามีจำกัดมากเสียดายนะครับ เวลาจำกัดเลยต้องขออนุญาตท่านวิทยากร เดี๋ยวเราจะให้ท่านได้กรุณาสรุปให้สั้นลงสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะมีชุดที่2นะครับ เป็นชุดที่อายุครึ่งหนึ่งของวิทยากร <laughs> จะขึ้นมาเวทีแห่งนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะมาที่คุณแม่ชวีวรรณก่อนนะครับ อยากให้คุณแม่ได้เล่าให้พวกเราฟังในสิ่งที่ คุณแม่ได้ประสบพบมาจนมาถึงความเป็นชวีวรรณดำเนินของเราวันนี้แหละ อยากให้ท่านได้พูดให้พวกเราที่อยู่ในห้องนี้และอยู่ในการถ่ายทอดได้รับฟังครับ เรียนเชิญคุณแม่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าค่ะ คงได้ขอบพระคุณท่าน โกวิท ผกามาศอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม และเจ้าของที่คือ รองศาสตราจารย์ดร.ธีรสิทธิ์คำนวณสิน เจ้าของสถานที่และก็ขอขอบคุณผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่พวกเราจะต้องลืมหูลืมตาให้คนอื่นได้ยินเสียงเราคืออยู่กับผู้ดำเนินรายการค่ะ ในวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งคำว่าขึ้นมาเป็น วิทยากรทั้งหมดอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่นักวิชาการนะ แต่ท่านยัดเยียดให้เป็นนักวิชาการมาโดยปริยาย นักวิชาการ1 2 3 3ท่านนี่วิชาเกินนะไม่ใช่วิชาการ คือเกินจากส่วนใดเกินจากความทรงจำของตนเองที่จะมาเล่า ว่ารับผิดชอบอะไรอีก1 2 3นั้นอยู่ในกลุ่มทางเชิงวิชาการเพราะได้ผ่านการศึกษามาตั้งแต่ระดับต้นๆจนถึง ปัจจุบัน ในขณะนี้ที่เป็นสิ่งที่อึดอัดอยู่นิดหนึ่งว่า ให้หมอลำมาเล่าให้หมอลำฟัง หมอลำไม่เชื่อหมอลำอยู่แล้วที่จริงอย่างพระเดชพระคุณเจ้าหมอลำเชื่อแล้วก็ ทุกคนคำว่า รู้จักคำว่าศาสนา เชื่ออยู่แล้วแต่หมอลำเล่าให้หมอลำฟังในวันนี้ต้องขออภัยจากศิลปินทุกๆท่านนะคะมีทั้งผู้น้อยและผู้ใหญ่ เท่ากัน เราคือหมอลำในสิ่งที่ท่านอธิบดีได้กล่าว มาตั้งแต่ตอนต้น ตลอดทั้งเจ้าของที่คือรองศาสตราจารย์ดร.ท่านเป็นเจ้าของที่ในวันนี้สิ่งที่ลืมไม่ได้ ถ้าท่านไม่มานั่งตรงนี้ปุ๊บ ป้าหวีก็เลยลืมไปว่าความสำคัญในวันนี้นั้นคือประธานภาค ประธานสภาภาคท่านรับผิดชอบประธานสภาวัฒนธรรมทั้ง20จังหวัดศิลปินทั้ง20จังหวัด อาจจะไม่ได้เอ่ยนามว่าจังหวัดใดบ้างเนาะ สมาคมหมอลำอาจจะไม่ครบทั้ง20จังหวัด ความสำคัญ คือจับประเด็นว่าท่านพระคุณเจ้าว่า คนอีสานเราเกิดจากความเชื่ออะไรบ้างแต่ที่จริงแล้วชัดเจนนั้นคือเชื่อในเรื่องพุทธศาสนาได้กราบพระคือมีความสุข นี่ถือว่าศาสนาชาติคือให้เรามีที่อยู่อาศัยนั่นคือ เจ้าของที่และอธิบดีท่านได้กล่าวไว้แล้วศาสนาคืออยู่กับพระคุณเจ้าในเรื่องของพระมหากษัตริย์เรายกขึ้นไว้อีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องของการได้กล่าวในวันนี้ประเด็นต่างๆทำไม นักวิชาเกิน3ท่านไม่มีเอกสารมีแต่มือ เพราะเราคือผู้แสดงผู้เก็บข้อมูลในองค์ความรู้ในด้านศิลปะการแสดงหมอลำเท่านั้น ท่านอธิบดีกล่าวลงมา ในกรณีหนึ่งว่าศิลปะการแสดงชาติใดก็ตามไม่ว่าตะวันตกหรือ เอเชียเราก็ตามท่าน คณบดี